ใกล้แล้วกิจเขาว่าใกล้แล้วกิจเองรู้ไหมใกล้อะไร
ใกล้อะไรใกล้โทรศัพท์มึงใกล้คอมเควสเหรอ
เออ <laughs> ใกล้จะระเบิดเลย <laughs> มันมาแล้ว เออกดปุ่มผิด
กุนขเมไอพวกกุนขเมข้าจะยิงเจ้าให้ตายเลย
เขามีจำกัดนี่หว่า อะไร เดี๋ยวเขาต้องเรียนปุ่มก่อน อะไรมียอ โอเคตรงนั้นมีศัตรู enemy spotted แหลกเนี่ยมันแหลกเนี่ยมันแหลกกันเนี่ยแต่มันก็ไม่กระตุกขนาดนั้น มันแบบกระตุกนิดนึงอะภาพมันไม่ลื่นไหลอะนั่นแหละคือมันไม่ลื่นไหลอะ
เด็ก
หาไม่เอาชนะเฉยเลยเอ้า
อ้าวชนะเฉย
ชนะเฉย <laughs> เอ้าเราตายรัวแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อิ่ม เอ้ยเอ้ยโชคดีแล้วเนี่ย
เอ้า แล้วทำไมเขาตายเอ้า ชนะเราตายเฉยเลย
ทีมสุดท้ายมา
เราชนะแล้วเขาตายเฉยเลยอะ ไปโหวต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  team deathmatch หรือ domination domination น่าจะเดี่ยวอะ ทีมเอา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 ทีมไม่ domination มันเดี่ยวป่ะไม่รู้อะ I don't know อะไรขอให้เราอยู่ทีมเดียวแล้วกัน
น่าจะใช่
เดี๋ยวแต่มันถ้าเดี่ยวมันก็ไม่อยู่
โอ้โคตรสมจริง
เราตายแน่เลยกิจเราที่โหลแน่เลยอะที่โหลกันแน่เลย
ลองคิดดูนะถ้าโน้ตบุ๊กมูเล่นนะ ถ้าโน้ตบุ๊กมูเล่นล่ะ
เขาไหวเขาไหวกิจเขาไหวเขาไหวอยู่แต่ว่าเขาไหวอยู่
อ๋อยึดฐาน
เขาไหวอยู่กิจเขาไหว
เราไหวเหมือนกัน
เอาจริง <laughs> เองดำไปรอบนึงไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ domination มันเป็นการเขาเรียกอะไร
ตอนนั้นกดปุ๊บปั๊บเกิน
point capture มันเป็น point capture เว้ยโอเค
ยึดฐาน
เราอยู่ทีมเดียวกันไหมโอเคเราอยู่ทีมเดียวกันโอเคดี อะไรเฮ้ย เอือ มันกระตุกมันไม่ลื่นไหลอย่างเงี้ยมันก็แบบ
เป็นปิง อาศัยแบบปิง
แพ้แน่เลยวะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เราแพ้ว่ะเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ เขาว่าคลิกขวาคือการเล็งใช่ไหม ใช่ เขาเรียนมาจาก การที่เขาเคยเล่น
ไอ้นี่มันดักหลังว่ะ
เกมเขาเคยเล่นเกม FPS อยู่มันก็เลยแบบอย่างเงี้ยอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยตลอด เห็นเขาเล่นไหม เขาไม่สนชนะหรือแพ้หรอกเขาสนว่าเขาต้องการฆ่าคนคนนึงให้ได้อะเขาจะได้ เลเวลโอเคเขาได้มา100แล้ว100 XP เอาละตรงนี้ศัตรู
มึงมันก็แค่ปิง
Target lock
มิสเตอร์บีท วิดีโอบีไลท์
ยิงทำไมวะ
มึงมันก็แค่เป่ง
Tactical no incoming
มึงมันก็แค่เป่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน กิดคุ้มกันเขาหน่อย ทำไมเลือดเขาน้อยจังเนี่ยมันควรจะต้องยิงหลายๆครั้งมันถึงจะตายไม่ใช่เหรออันนี้คือยิงแป๊บเดียวตาย มันจะบุกฐานแล้วได้ไหมเนี่ย เขาไม่สนแพ้ชนะเขาสนแค่ว่าเขาอยากได้ XP จี้ จี้ไปดิ
เอาระเบิดตัวเองตายได้ด้วยบันไซตัวเองได้ด้วย
ก็ชีวิตจริงมันก็อย่างเงี้ยแต่เรายิงเพื่อนตายไม่ได้หรือได้วะ ไม่รู้ดิ อะไร ฟอกไว้ เปลี่ยน มันเปล่าวะ โอ้ย เฮ้ยเขาว่าเราชนะวะ <laughs> เขาว่าเราชนะวะกิจชนะ <laughs> ชนะเฉย
มีแคบเจออีก
เราได้เปรียบอยู่นะเนี่ย
เรายึดมันได้
ได้เปรียบอยู่นะเนี่ยเพราะอะไรวะ
โรซิ่งเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ ก่อนจะรีโหลด
มันเหมือนจะ jump scare เนี่ย ไม่อยู่ที่ไหนวะ ทำไมกระสุนเขาหมด เขาตายบ่อยจนกระสุนหมดเลยเหรออ๋อเขาเปลี่ยนปืน กดปุ่มไหนเปลี่ยนปืน
อู้
เดี๋ยว อ๋อกด V เปลี่ยนปืนกิจกด V เปลี่ยนปืน primary แล้วก็ secondary กด
ปืนยังไม่เร็วพอเหรอวะ
V เปลี่ยนปืน มันบุกฐานแล้วได้ไหม บุกตรงที่เราเกิดอะ ก็ได้
วอตเราทำอะไรวะเนี่ย
เกมมันไม่มีอะไรมากเหมือนเกม FPS ปกติอะอย่าง Free Fire หรือ เหมือนทีมเราจะมีโหด
อย่าง
โหดกว่ามันอะแต่มันมีเราสองคนที่คอยเป็นตัวถ่วงเนี่ย
ก็แค่ยิงกัน ไม่เราไม่ใช่ตัวถ่วนแล้วยิงได้คิวอยู่
เขายิงไม่ได้สักคนน่ะ
ใครมันยิงวะ
หาไปก่อนไม่รู้ มันโดนเพื่อนตายได้ไหมเราฆ่าเพื่อนได้ไหม เอ็งทดสอบให้เขาได้ไหมกินเอ้ย มานี่เอาหนีไปอีก มานี่กลับมานี่ เฮ้ยมีดหมดอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่ อยู่ไหน โอ้ครึ่งหนึ่งแล้วว่ะครึ่งหลอดแล้วว่ามันครึ่งหลอดแล้วว่ะ อะไรเขาต้องการที่สไน มีไหมมีที่สไนเอ้ยกิจหวัดดีเอ็งเป็นตัวเทสให้เขาได้ไหมว่าเราฆ่าได้ไหม เฮ้ยโด
ได้
นเขาปามีดโดนมันว่ะกิจเขาปามีดโดนมันว่ะ
ไม่ไหวแล้วบันไซละสายโยเสือเดเซ
โอ้ยมันกระตุกจนยิงไม่โดนอ่ะคือมัน sensitive มันช้าเดี๋ยวปรับ sensitive แป๊บ
เฮ้ยมันมองเห็นได้ไงวะ
โอเคดีขึ้น วิ่ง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  โดนไหมวะไม่รู้ว่าปลาไม่มั่วเดี๋ยวมันเป็นมีดติดตามตัว <laughs> มีดปลาไปเหมือนจะไม่โดนแต่มันก็โดนอ่ะมันเป็นมีดติดตามตัว เอาพอดีกิจเขาอยาก test ว่ะกิจเขาลอง test หน่อยดิว่าเขายิงกันได้ไหม อะไรได้ไหมเจ็บไหม เฮ้ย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 ตรงไหนตรงไหน ยังเจ็บมันได้กิจเมื่อกี้ที่เขายิงอ่ะ
รถซิ่งกำลังสูญเสีย
ช่างมัน I don't care แต่ชนะก็ดีนะ
โอ้
มันได้ XP เยอะอีก ในเกมบางเกมก็เราก็ยิงเพื่อนได้นะ ถ้าเราวิ่งเราก็จะ จับยาก เขาได้ XP รัวๆจากการที่ cap point capture แต่เขาว่า ไอจุด C นี่มันแบบมันดักอะมันดัก ต้องไปหาเซิร์ฟแบบคน newbie บ้างแล้ว เราก็อยู่คนละทีมดิประเด็น ต้องการอยู่ทีมเดียวกัน นี่ไงเอาล่ะเรากำลัง capture มันอยู่ defend กำลัง defend อยู่ ยอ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  เฮ้ยเฮ้ยมีคนปาระเบิดมีคนปาระเบิดกิน เห็นไหมเห็นไหม ปาสดนั่นเหรอ
ยิงมั่วๆได้ดันโดนเฉย
โอ้ baby triple ไงที่มันเป็นมีมที่ยิงกระสุนโดนฟ้าอยู่ดีโดนเฉยเลยเอาล่ะ โอ้ยแกะสลักชักช้าอย่างตัวละครที่เขาตัวละครเขานี่ลีลาอย่างไรวะ โคตรลีลา ไม่นะเสียเปรียบแล้ว ฆ่าได้ไหม ไม่รู้อ่ะ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนดิ กดเปลี่ยนปืนไม่ให้กดไประเบิด ปืน ไม่ใช่ เอ้า เฉยเลย เดี๋ยว กดแล้ววะ กด V เปลี่ยนปืนไม่ใช่เหรอทำไม อย่างนั้นก็ปาไปแล้วแหละ โดนไหมฆ่าได้ฆ่าสักอันนึง ได้ฆ่าสักคนไหม เฮ้ยเฮ้ยโอเคได้เปรียบแล้ว กิจ เองอย่ามีสมาธิเกินแล้วก็เงียบไปนะเราต้องมีการพากย์ โอ้ยอุตส่าห์เห็นมัน
โอ้
ก่อนแล้วก็มันก็ยังยิงมันก่อนได้นะ แล้วก็ชนะเหมือนเดิม
นะ easy
เหมือนเดิมชนะเหมือนเดิม จบตาหนึ่งจบคลิปพอดี
Sigma โอ้
เอาละงั้นไปเจอกันที่คลิปหน้าเลยกัน